ที่แตกต่างค่ะมันอาจจะมีช่วงบนรายละเอียดแตกต่างกันนิดนึงเอาล่ะ เออเออแต้วแต้วดูเป็นนะแต้วนะ นี่ต้องหมุนก่อนใช่ไหมคะหมุนก่อนอ่าหลังจากนั้นบีบตามจินตนาการจะใส่หัวใจ I love you พี่แต้วจะทำเป็นรูปอะไรคะ แต้วบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันไม่เลอะก็พอแล้วอะค่ะโอเค โอ้ยสีมาดีแต้วมาดีมีสีฟ้ากับชมพูว่าครึ่งลูกครึ่งลูกลักษณะเหมือนดอกกุหลาบ แต่ถ้าแต้วทำสูงกว่านี้จะเป็นหอยทากแล้วนะแต้ว <laughs> มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอเคอ่ะมา เอาอย่างนี้ ช่วงนี้เดี๋ยวเบรกสักครู่ค่ะ and stop ทุกคนคะเราเราจะย้ายฝั่งกันนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้ถ่ายได้ทั้งสองฝั่งขอเชิญพี่ๆสามสาว Powerpuff Girl ย้ายมาฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะแล้วสาวแต้วย้ายไปฝั่งนู้นเลยค่ะลูกค้ามา เพราะว่าเราจะได้ถ่ายกันคนละมุมโอเคแล้วก็ลูกค้าของเราพี่สิรินุชด้วยจะอยู่กับเราด้วยนะคะมา เอาล่ะ โอเค มาแต้วมาฝั่งนี้เลยค่ะหลังจากนั้นเราจะมีหน้าให้เลือกเยอะมากมัชเมลโล่ก็ดีนะคะมาการองก็ดี
อ่ะตกแต่งได้เลย
หรือว่า เลือกเลยค่ะปกติชอบทานอะไรคะแต้ว
เอ่อชอบทานอันนี้ค่ะมัชเมลโล่
มัชเมลโล่ที่เหลือไปถึงไหนกันแล้วคะว้ายเดี๋ยวพี่สิรินุชคะจินตนาการพี่บรรเจิดมากค่ะเป็นลักษณะของการคัพเค้กที่มีความเป็น signature มากค่ะ ด้านนู้นไปไหนคะอู้ด้านนู้นจินตนาการเป็นรูปกุหลาบหลังจากนั้นเลือกเลยค่ะอ่าด้านนี้ไปมีเจลลี่นะคะเชิญเลยค่ะเลือกเอาเอาสิ่งที่เราอยากใส่เลยมีมัชเมลโล่ มีมาการองนะคะมีเยลลี่แล้วก็ด้านนู้น เอ็ม แอนด์ เอ็ม อุ้ยไอติมด้วยอ่ะมีไอติมด้วยอ่ะแต้วโอ้เออมีความมีไอติมนะคะ นี่อ๋อเขาก็มีโรยๆด้วยค่ะพี่สิรินุชเลือกได้นะคะเพราะของพี่เนี่ยค่อนข้างบรรเจิดแล้ว ถ้าจินตนาการต่อยอดอีกหน่อยมันจะดูสูงมากค่ะเชิญเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะแบ่งๆกันไปเลยคนละนิดคนละหน่อยอ่ะเป็นบรรยากาศการใกล้ชิดกันที่มาอยู่กันใกล้ๆอบอุ่นแบบนี้แหละครอบครัวเราครอบครัวราชเทวีคลินิกนั่นเองนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพกันด้วยสำหรับลูกค้าทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วย ตอนนี้ต้าอุ้ยต้าแต่งสวยนะได้ได้ได้อยู่ได้อยู่มาอยู่มาอยู่อ่ะใส่หัวใจหน่อยใส่หัวใจช่วงนี้ความรักกำลังเบ่งบานนะคะสีชมพูก็ต้องมาฟรุ้งฟริ้ง ด้านนู้น ของพี่สิรินุชดูสนุกสนานมากจากคุณพี่สิรินุชสามารถทำคัพเค้กกลายเป็นไอติมก้อนใหญ่ได้ อ่าแต้วค่อยๆนะลูกอ่าด้านนี้อันนี้คุณพี่ทำลายอะไรคะ ลายมั่วเออแต่ก็ออกมาได้อยู่นะด้านด้านนี้ทำลวดลายอะไรคะ
ดอกไม้อะ
ดอกไม้นะคะดอกไม้ สวยๆด้านนู้นก็มีเยลลี่แล้วเออมี prop นี่ด้านนี้ก็ใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไปหน่อยนึงนะคะ อ่าใส่ครีมอีกหน่อยนึง นี่คัพเค้กและคัพเค้กทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ทานได้นะคะทานได้ ทานได้จริงๆเป็นการแต่งด้วยลวดลายแล้วก็สีสันเราฝากไว้ด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆของเราที่เกิดขึ้นภายในวันนี้คุณสามารถไปติดตามย้อนหลังได้ในราชเทวีคลินิกของเรารวมถึง อาร์ ซี Club ด้วยจะเป็นแฮชแท็กทั้งสองแฮชแท็กเลยเข้าไปเยี่ยมชมกันเยอะๆแล้วก็จะได้พบกับกิจกรรมภายในงานของเราในวันนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นรอบงานนะคะตั้งแต่โบท็อกราคาพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโปรโมชั่นด้วยกันนะคะกับ Beautiful Day ดีๆ Beautiful Day Promotion Day ของเราวันนี้แหละที่ขนมาเอาใจอีกเพียบเลยด้วย เรียบร้อยไหมคะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะคุณพี่คะด้านนู้นเป็นยังไงคะ ด้านนู้นทุกคนต่างมาในฟอร์มเดียวกันคือการมีเยลลี่นั่นเองนะคะรู้สึกว่าแถวนี้จะชอบทานเยลลี่กันมากโอ้โห นี่มองไปด้านนู้นในขณะที่สาวๆทำกันนั้นผู้ชายเพียงหนึ่งเดียวของเราขึ้นรูปได้สวยสดและงดงามมากค่ะ นะคะแล้วดูพวกเราเป็นหญิงสาวที่แบบเฮ้ยอันไหนกันดีนะ
อันนี้น่ารัก
นะ อ๋อ เสียบไอติมลงไปนิดนึงเป็น prop ชิมได้นะคะในขณะที่ทำก็ชิมสำหรับใครที่มาใหม่วันนี้ต้องขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะลูกค้าของครอบครัวราชเทวีคลินิกเข้ามาสู่งานดีๆของเรากับ Beautiful Day by ราชเทวีคลินิกนั่นเองโปรโมชั่นเพียบโปรโมชั่นขนมาเอาใจแล้วก็ความสุขที่ส่งตรงมาเสิร์ฟที่นี่ด้วย อุ้ย มีไอติมด้วยมีไอติมด้วยนะคะเราจะทำพังขนาดไหนไม่เป็นไรเสียบไอติมปุ๊บดูดีเลยค่ะ เชื่อหนูรอดทุกคนรอดเอาเชิญเลยค่ะเลือกเลยค่ะมา นี่แต้วทำไปสองอันนะคะอันแรกเนี่ยภายใต้คอนเซ็ปต์ว่าอะไรคะแต้วคะ รอดไปได้อันนี้คือผลงานชิ้นแรกชื่อว่ารอดไปได้นะคะสำหรับผลงานที่ชื่ออันที่สองมีชื่อว่า ปักไอติมนะคะเป็นการ create เป็นมีแต้วเท่านั้นที่จะตั้งชื่อนี้ได้นะคะเชิญเลยสองผลงานของน้องแต้วด้วยกันที่เหลือเป็นไงคะพี่ศิรินุชของเราก็ไม่ธรรมดามีมัชเมลโล่อยู่ครอบคลุมมากด้านนี้มาเป็นเยลลี่อีกเช่นกันอ่าด้านนู้นมีหัวใจ เอาล่ะเดี๋ยวทุกท่านถือคัพเค้กของตัวเองไปร่วมถ่ายภาพกันด้านบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวเออพี่พี่ศิรินุชบอกว่าตอนที่พี่ถือด้านล่างพี่ก็ไม่อายเท่าไหร่หรอกนะแต่พอบอกว่าต้องถือขึ้นเวทีเท่านั้นแหละพี่รู้สึกว่าพี่ลำบากใจนิดนึง โอเคเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะมาเลยค่ะ มา โอเค มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาเชิญเลยค่ะ มาร่วมถ่ายภาพกัน